สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ เมื่อสักครู่ก็เป็นการแถลงโดยคุณศิริกัญญาตันสกุลนะครับต่อประเด็นเศรษฐกิจ เรื่องใหญ่สำคัญอันหนึ่งที่เราเน้นย้ำแล้วก็คงต้องขอรบกวนพี่น้องสื่อมวลชน ไปถามรัฐบาล คือจะแก้ปัญหาในเรื่องของค่าครองชีพอย่างไร นะครับอันนี้คงต้องฝากนะครับพี่น้องสื่อมวลชนให้ถามพลเอกประยุทธ์ให้หน่อย ในฐานะที่เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจในฐานะที่จะต้องเป็นคนมีบทบาทในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ของพี่น้องประชาชน ในส่วนของประเด็นที่ผมจะแถลงต่อจากนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเรามีประเด็นหนึ่งที่เราเป็นห่วง มากๆนะครับที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นข่าวใหญ่เมื่อไม่นานมานี้นะครับนั่นก็คือกรณีที่มีการ จับกุมนะครับบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ต่อเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งการจับกุมดังกล่าวนะครับแล้วก็รวมถึงการขยายผลออกหมายจับเนี่ย มันนำไปสู่การ ควบคุมตัวบุคคลแล้วก็ออกหมายจับกับบุคคลที่มีความสำคัญนะครับต่อบ้านเมืองนี้หรือมีอิทธิพลต่อบ้านเมืองนี้ บางคนนะครับเป็นลูกชายของอดีตสสหลายสมัยแห่งพรรคการเมืองเก่าแก่พรรคหนึ่ง แล้วก็มีพี่สาวนะครับอยู่ในสภา ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สังคมกำลังจับตามองว่าตกลงแล้วจะเป็นการล้มมวยจะเป็นการช่วยเหลือพวกพ้องหรือไม่ ผมจำเป็นต้องไล่เรียงแบบนี้นะครับว่าผมอาจจะไม่ได้เล่าถึงรายละเอียดก่อนหน้านี้ทั้งหมดเพราะคน ส่วนใหญ่ก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องนี้มันมีความเป็นมาอย่างไรแต่ผมอยากจะเริ่มต้นว่าหลังจากที่ปรากฏ ว่ารองอธิบดีนะครับของกระทรวงพม.นะครับได้เข้าไปเกี่ยวข้อง กับการ บังคับนะครับให้เหยื่อที่ถูก ค้าประเวณีเนี่ยนะครับในการ ช่วยเหลือร่วมมือนะครับต่อคนที่กระทำความผิดนะครับซึ่ง รองอธิบดีคนระดับรองอธิบดีต้องยอมรับว่าตำแหน่งระดับนี้นี่คือคนที่มีสถานะในราชการเนี่ยที่สูง คำถามที่สำคัญเลยก็คือทำไมคนระดับรองอธิบดี คนที่มีตำแหน่งสูงขนาดนี้ถึงเข้าไปเกี่ยวข้อง มีคนให้ท้าย กับ สิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ ดังนั้นนะครับ การที่ รองอธิบดีนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยผมคิดว่าสังคมต้องการคำตอบว่าเอ๊ะ ทำไมถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น รัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์นะครับเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนี้มาตั้งแต่ปี 62 แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นเลขาธิการของพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นเวลานาน ตัวท่านเองย่อมรู้นะครับไม่ได้เป็นคนเพิ่งมามีประสบการณ์ตัวท่านเองควรจะรู้ว่า ใครคนแต่ละคนคนที่ทำงานกับท่านเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วเท่าที่ผมทราบลูกชายของอดีตสสหลายสมัยของพรรคประชาธิปัตย์คนนี้เนี่ย นะครับซึ่งมีพี่สาวอยู่ในสภาปัจจุบันก็เป็นคนที่มีประวัติอาชญากรรมหลากหลายอย่าง เข้าใจว่าศาลก็เคยมีคำพิพากษาในบางคดีไปแล้วด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมต้องตั้งข้อสงสัยเป็นลำดับที่หนึ่งเลยก็คือ ตกลงแล้วเนี่ยนี่คือการช่วยกันหรือไม่ เป็นกระบวนการที่ทำกันอย่างเป็นขบวนเป็นระบบเพื่อช่วยให้ ตัวผู้ที่กระทำความผิดนะครับได้รับการช่วยเหลือและทำให้รอดพ้นจากกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ เพราะผมตั้งคำถามจริงๆว่าคนระดับรองอธิบดีเนี่ยถ้าไม่มีผู้ใหญ่ในกระทรวงให้ท้ายเนี่ยจะกล้า เหิมเกริมทำขนาดนี้จริงๆหรือ ประการที่สอง ผมต้องเล่าอย่างนี้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็คือ คนที่เป็นลูกของอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์มีพี่สาว อยู่ใน เป็นตำแหน่งสสของพรรคประชาธิปัตย์ กระทำการนะครับผิดกฎหมายในพื้นที่ที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยครองอยู่ แล้วก็คนที่มาช่วยเคลียร์คดีนี้ก็เป็นคนที่ อยู่ในกระทรวงที่พรรคประชาธิปัตย์ครองอยู่ แล้วรัฐมนตรีที่กำลังสอบสวนเรื่องนี้เพื่อขยายผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นรัฐมนตรีที่อยู่ในโควต้าของพรรคประชาธิปัตย์และเคยเป็นเลขาของพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นเวลานาน เราจะมั่นใจกระบวนการตรวจสอบได้จริงๆหรือ ผมเองในฐานะของโฆษกพรรคก้าวไกล ผมไม่มั่นใจ ต่อกระบวนการตรวจสอบที่เกิดขึ้น ดังนั้นนะครับผมจึงขอใช้โอกาสนี้ ในการเรียกร้องต่อนายกรัฐมนตรี ผมจำได้ว่าท่านเองก็ให้สัมภาษณ์ว่าให้เร่งตรวจสอบ แต่ วันนี้สังคมเรากำลังเป็นห่วงนะครับว่าถ้าไม่เร่งดำเนินการสุดท้ายมันจะจับใครไม่ได้เลยเราจะจับได้แค่ปลาตัวเล็กเหมือนที่เคยเป็นมา ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมเรียกร้องก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับควรจะต้องมีมาตรการ ที่จะออกมาเพื่อตรวจสอบรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์ด้วย เรื่องแบบนี้เรื่องใหญ่ขนาดนี้ถ้าเป็นประเทศอื่นถ้าอยู่ในสังคมปกติ รัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์ต้องมีความรับผิดชอบอย่างใดอย่างหนึ่งในทางการเมืองไปแล้ว ถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ แต่นี่เรายังไม่เห็นความรับผิดชอบทางการเมืองอะไรของท่านเลย ดังนั้นนะครับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี อย่าเป็นห่วงเสถียรภาพของรัฐบาลจนลืมความถูกต้อง อย่าไปกังวลว่าถ้ามีการปลดมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการตั้งกรรมการสอบสวนต่อรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์แล้วจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์อีกต่อไปอย่าไปคิดแบบนั้น วันนี้ผมอยากให้สังคมของเราโฟกัสในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ควรจะเป็น ตัวท่านเองในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็จะต้องแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ด้วย ก็นั่นแหละครับจึงเป็นที่มาของการแถลงวันนี้ที่ผมอยากเห็นบทบาทของพลเอกประยุทธ์มากกว่าที่เป็นอยู่ไม่ใช่แค่ให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีการสอบสวนเท่านั้นนะครับ ครับก็คงจะหมดในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ถามคำถามเชิญเลยครับ
คือตอนนี้ทางพม.ก็เหมือนมีการตั้งคณะกรรมการสอบ
โดยปลัด ครับ
ใช่ค่ะโดยปลัดทีเนี้ยคุณโรมมอง react ตรงเนี้ยยังไงบ้างอะ
คือต้องยอมรับว่าการตั้งการสอบเนี่ยภายในมันเป็นเรื่องที่ควรจะทำอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมกังวลใจก็คือว่าการสอบเรื่องนี้ มันเป็นการสอบแบบคนกันเองหรือเปล่า คือ เรื่องนี้ สรุปแบบสั้นๆอ่ะมันก็คือคนของพรรคประชาธิปัตย์ ใช้อิทธิพล เข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ากามในพื้นที่ของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ตัวรองอธิบดีในกระทรวงของพรรคประชาธิปัตย์ก็มาพยายามช่วยเรื่องนี้แล้วการสอบสวนก็เกิดขึ้นจากรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์เพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ผมไม่มั่นใจว่าเราจะได้การสอบสวนที่มันโปร่งใสเป็นธรรมกับคนที่เป็นเหยื่อหรือคนที่ถูกกระทำในเรื่องนี้ ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังเรียกร้องต่อไปก็คือนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ อย่างน้อยที่สุดตัวท่านไม่ได้สังกัดพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ท่านควรที่จะมีการออกมาตรการเชิงรุกในการตรวจสอบเรื่องนี้มากกว่านี้ เพราะถ้าเกิดเราไม่มีบุคคลภายนอกไปตรวจสอบนะครับซึ่งโอเคผมเห็นตำรวจพยายามทำแต่ตำรวจเขาก็บอกว่าเขาก็ได้รับความยากลำบากพูดง่ายๆเขาก็เจอตอในระดับหนึ่งเนี่ย นายกรัฐมนตรีควรจะเป็น backup ให้เขาควรที่จะมีมาตรการในการตรวจสอบเนี่ยตัวรัฐมนตรีโดยตรง เพราะผมเป็น กังวลใจจริงๆว่าไอ้การช่วยเหลือเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่ได้ จบอยู่แค่ตัวรองอธิบดีเท่านั้นอาจจะมีคนให้ท้ายอาจจะมีคนที่ใหญ่กว่านั้น ให้ท้ายในการที่จะช่วยเหลือ ลูกชายของอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
นอกจากให้ตรวจสอบทางคุณจุติครับอยากจะให้แบบ สอบหมายถึงพรรคด้วยไหมพรรคเพราะว่าพรรคถือเป็นพรรคร่วมอะไรคิดว่านายก
ผมคิดว่ามันเป็น ดุลพินิจของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี คือถ้าเป็นผมนะครับแล้วเรื่องแบบนี้ในกระทรวงที่ผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเบื้องต้นผมไม่ต้องรอให้ใครมาถามมา ผมชิงลาออกก่อนเลยเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เอาละในเมื่อคุณจุตินะครับไม่ได้แสดงความรับผิดชอบแบบนั้นนะครับถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีสิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือผมก็จะบอกว่า รัฐมนตรีท่านนี้เนี่ยพักงานก่อนได้ไหม รอให้ เรื่องราวเนี่ยมันเสร็จสิ้นไม่งั้นเนี่ยการช่วยเหลือนะครับอาจจะเกิดขึ้นภายในกระทรวงหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจว่าการตรวจสอบโดยปลัดกระทรวงเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของรัฐมนตรีเนี่ย มันจะนำไปสู่ความโปร่งใสต่อเรื่องนี้ได้ และผมเชื่อจริงๆว่าคุณจุติก็รู้ว่าบุคคลท่านนี้เนี่ย เป็นยังไง นะครับมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเขาเป็นคนที่มีประวัติในการกระทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย จำนวนมากถ้าผมจำไม่ผิดศาลเคยตัดสินชายคนนี้เนี่ยให้ได้ โทษจำคุกเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ30กว่าปี37ปีถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดดังนั้นเนี่ยเขารู้ประวัติอย่างแน่นอนแล้วคุณจุติคือใครคือคนที่เคยเป็นเลขาธิการของพรรคประชาธิปัตย์ ดังนั้นจะไม่รู้เลยเหรอครับ ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น ผมเลยเป็นห่วงว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือมวยล้มต้มคนดูนะครับเอาล่ะท่านอาจจะมาบอกว่าไม่มีการล้มแน่นอนไม่มีการช่วยเหลือแน่นอนแต่จะให้เรามั่นใจได้ยังไง
เรื่องนี้นายกควรจะมีกรอบไหมคุณลุงคิดว่าแบบควรรีบหรือว่า
ผมคิดว่าควรเร่งนะครับยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ผมแค่เป็นห่วงอย่างนี้ว่า สุดท้ายเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะไม่มีสมาธิ ในการแก้ปัญหาอะไรอีก แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบท ทดสอบนายกรัฐมนตรีเหมือนกันว่าตัวท่านเองเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ได้ดีมากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดว่าท่านเป็นห่วงว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปทำอะไรมากๆคุณจุติก็คงจะใหญ่พอสมควรในพรรคประชาธิปัตย์เดี๋ยวพรรคประชาธิปัตย์ไม่สนับสนุนสุดท้ายเราจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย เพียงเพราะว่านายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาทางการเมืองได้เท่ากับว่านายกรัฐมนตรีไม่สามารถจัดการปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ได้นั่นหมายความว่าเรากำลังมีกระบวนการยุติธรรมที่เอื้อต่อคนที่มีอำนาจอย่างมากคนมีอำนาจไม่จำเป็นต้องรับผิดอะไร ผมเป็นห่วงว่าประเทศเราจะไปสู่จุดนั้นนะครับ
ตอนนี้เหมือนนักสิทธิก็พยายามออกมาจี้ให้ปฏิรูปพมด้วยเหมือนกันครับคุณโรมองไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าอันนั้นก็คงอาจจะเป็นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับแต่ผมคิดว่าบทเรียนสำคัญเนาะของคนที่เป็นผู้บริหารของคนเป็นรัฐมนตรี หรือใครก็แล้วแต่ที่จะไปเป็นรัฐมนตรีต่อไปในอนาคตเนี่ย มันต้องไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก คือ ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะพม.คือกระทรวงสุดท้ายที่ควรจะนึกออกว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้ คือหน้าที่พวกเขาอ่ะคือควรจะช่วยเหลือเยียวยาเหยื่อควรจะช่วยเหลือ คนที่ถูกละเมิด ไม่ใช่ไปซ้ำเติม ดังนั้นเนี่ยมันการที่พม.หรือมีบุคลากรของคนในพม.เป็นแบบนี้เนี่ย มันทำให้สังคมไทยเราโดดเดี่ยวมากเลยเราไม่รู้เราจะไปพึ่งพาใครอีกแล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นโอกาสในการปฏิรูปและจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่ปฏิรูปแค่พม.พูดได้ชัดกว่านั้นก็คือเท่าที่ผมทราบเนี่ยเคสนี้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมันมีบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นไม่ใช่แค่นักการเมืองมีตั้งแต่ทหารนะครับมีตั้งแต่ คนที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นมีอีกหลากหลายมีครูมีอะไรต่างๆผมคิดว่า เราอาจจะต้องมีการปฏิรูปแก้ไขนะครับในหลากหลายหน่วยงานด้วยซ้ำเพื่อไม่ให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
เท่าที่คุณจุติเคยให้สัมภาษณ์นะคะว่ากระบวนการตรวจสอบเนี่ยมีการเชิญภาคประชาชนก็คือสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วย ตรงนี้คุณโรมมองว่าเพียงพอไหมหรือว่าจริงๆแล้วในการตรวจสอบมันควรจะมีกี่หน่วยงานมีใครบ้างที่ต้องมาร่วม
คือถึงที่สุดอำนาจมันอยู่ที่ใคร
ค่ะ
โอเคอาจจะมีหน่วยอื่นมาช่วยเป็น observer มาช่วยสังเกตการมาช่วยดูเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ควรทำ นะครับอันนั้นก็คงต้องชื่นชม แต่ปัญหาก็คือว่า ถึงที่สุดเนี่ยอำนาจในการฟันบุคคลมันไม่ใช่ของหน่วยงานภายนอกมันไม่ใช่ของ NGO ใดนะครับมันเป็นของตัวรัฐมนตรีนั่นแหละ ถึงที่สุดเนี่ยผมเลยคิดว่า สิ่งที่ควรจะทำนะครับก็คือหนึ่งรัฐมนตรีเนี่ยในฐานะที่ตัวท่านเป็นรัฐมนตรีมาหลายปีนะฮะท่านเป็นตั้งแต่ปี62 10 กรกฎาคม62นะครับตอนนี้เนี่ยปี65นะครับเกือบจะ3ปีแล้วเนี่ย ท่านต้องแสดงความรับผิดชอบอะไรหน่อยไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้ แล้วประการที่2ที่ผมก็เรียกร้องต่อไปก็คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ควรที่จะเข้ามาดูเรื่องนี้เพราะว่านี่มันไม่ใช่แค่เคสที่เกิดขึ้นเคสธรรมดาแล้วนะฮะมันเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อกระทรวงทั้งกระทรวง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นกับที่อื่นด้วยไหม คือผมพยายามจินตนาการต่อไปคนที่เป็นระดับรองอธิบดีอ่ะกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง ดังนั้นเนี่ยผมจึงตั้งคำถามนะครับแล้วก็เรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีว่า เรื่องแบบนี้ต้องรีบจัดการแก้ไขก่อนที่ศรัทธาและความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อกระทรวงแบบนี้เนี่ยมันจะหมดลงไปนะครับ ลองคิดต่อไปอย่างนี้นะฮะ ถ้าสุดท้ายเนี่ยมีใครที่ไปเป็นเหยื่อ นะครับแล้วสุดท้ายเขารอดมาได้เนี่ยแล้วเขาอยู่ในกระบวนการของการเยียวยาที่ทางรัฐเนี่ยกำลังให้ความช่วยเหลือเขาจะกล้าฝาก ตัวเองเนี่ยไว้กับกระทรวงหรือเปล่า มันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น ทั้งหมดเลย นะครับไม่มีใครกล้าไว้วางใจกระทรวงพม.อีกแล้วนะครับ
พรรคก้าวไกลจะขยาย ไปจนถึงอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาด้วยไหมครับ
ก็ต้องติดตามก่อนว่า สุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้ทางรัฐบาลเนี่ยจะจัดการอย่างไรเพื่อให้ เกิดความเชื่อมั่นต่อประชาชน นะครับแน่นอน ลำพังแค่ปัญหาก่อนหน้านี้เนี่ย เลือกไม่ถูกแล้วครับว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจใครบ้าง แล้วก็ต้องเรียนย้ำนะครับว่ารัฐมนตรีทุกคนนะครับที่อยู่ในรัฐบาลนี้อย่าคิดว่าตัวเองจะรอดจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคก้าวไกลนะครับเราให้ความสำคัญกับเนื้อหากับสาระกับหลักฐานที่เราจะใช้ในการดำเนินการเพื่อเอาผิดกับรัฐมนตรีเราถือว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นการฟ้องประชาชนเพื่อให้เห็นว่ารัฐบาลนี้นะครับทำอะไรไว้กับสังคม กับพี่น้องประชาชนชาวไทย ดังนั้นนะครับ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเราคงทำงานอย่างเต็มที่ส่วนจะเป็นเรื่องไหนบ้างนะครับติดตามชมแต่ว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวัง ก็ครั้งนี้เช่นกันเข้มข้นและที่สำคัญมันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเป็นครั้งสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราก็คงจะต้องทำงานของเรานะครับอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ มีคำถามเพิ่มไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มนะครับก็ขออนุญาตนะครับจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้แล้วก็ขอฝาก ทุกคำถามนะครับทุกข้อกังวลนะครับ ไปสู่พี่น้องสื่อมวลชนเพื่อไปถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อไปถึงรัฐบาลเราอยากจะเห็นปัญหาถูกคลี่คลายจริงๆไม่ว่าจะเป็นคำถามด้านเศรษฐกิจนะครับที่เราพยายามมากระตุ้นเตือนแล้วก็เป็นการถามไปยังนายกในฐานะที่จะต้องตอบคำถามแล้วก็รวมถึงนะครับในเรื่องของการค้ามนุษย์ในเรื่องของการค้าประเวณีที่เกิดขึ้นต่อ เด็กและเยาวชนของเรานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเราไม่เชื่อมั่นในกระบวนการที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ